ผลงานของพวกเราคือ ผลิตภัณฑ์น้ำพริกนายสร้อย นวัตกรรมอาหารพื้นบ้านเพื่อสุขภาพ ที่พัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับปลาสร้อยในท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
กลิ่นหอมปลาสร้อย รสอร่อยปลายลิ้น อร่อยง่ายๆ แค่โรยบนข้าวสวยร้อนๆ ก็พร้อมให้คุณสัมผัสความกลมกล่ำแบบต้นตำรับ ความอร่อยที่ชวนหลงรักในทุกคำ
น้ำพริกนายสร้อยเกิดจากปัญหาในพื้นที่อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำ ทำให้ชาวบ้านต้องออกหาปลาท้องถิ่นมาเป็นอาหาร โดยเฉพาะปลาสร้อยที่มีจำนวนมาก แต่ขายไม่ได้ราคาและแปรรูปได้ยาก เราจึงต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับปลาสร้อย ด้วยการพัฒนาสูตรน้ำพริกใหม่ ให้เป็นทั้งอาหารพื้นบ้าน และอาหารสุขภาพในเวลาเดียวกันค่ะ
แนวคิดสำคัญของผลิตภัณฑ์นี้คือ การใช้กล้วยตาก ซึ่งเป็นผลผลิตท้องถิ่น แทนน้ำตาล เพื่อให้ความหวานจากธรรมชาติ และกลมกล่อมอย่างเป็นเอกลักษณ์
กระบวนการผลิตของเรามีความโดดเด่น เพราะเราใช้เทคโนโลยีอบลมร้อนที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส แทนการทอดด้วยน้ำมัน ทำให้ผลิตภัณฑ์ไขมันต่ำ ไม่อมน้ำมัน ปลอดภัยจากเชื้อจุลินทรีย์ และเก็บได้นานถึง สามถึงหก เดือน โดยไม่ต้องใช้สารกันเสียค่ะ
ขั้นตอนสำคัญประกอบด้วย ย่างรมควันปลาสร้อย เพื่อเพิ่มความหอมและลดความคาว ผสมเครื่องเทศพื้นบ้าน ได้แก่ หอมเจียว กระเทียมเจียว พริกขั่ว น้ำมะขามเปียก และกล้วยตาก อบลมร้อนเพื่อไล่ความชื้น และคงรสชาติแบบดั้งเดิมของปลาสร้อยไว้ให้ดีที่สุด
เป้าหมายของเราคือ การผลักดันน้ำพริกนายสร้อย ให้กลายเป็นของฝากประจำจังหวัดพิษณุโลก และเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ ที่นำภูมิปัญญาท้องถิ่น ไปสู่ตลาดร่วมสมัยได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับคะแนนความพึงพอใจในระดับดีมาก ทั้งด้านรสชาติ กลิ่น สี เนื้อสัมผัส และบรรจุภัณฑ์ เหมาะสำหรับกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงาน และผู้รักสุขภาพ สนใจติดต่อข้อมูลตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ